ห้าราศีที่ดวงกำลังดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านเป็นคนราศีกรกฎปีใหม่นี้ท่านจะมีโชคดีจากการได้ทำในสิ่งที่ท่านไม่ค่อยจะถูกใจ เป็นปีที่ถ้าหากท่านทำอะไรขัดใจตัวเองจะมีโชค ให้ท่านสำรวจดูนะครับว่างานใดโครงการใดที่ท่านทำแล้วไม่ค่อยอยากจะทำต่อ ยังกองเอาไว้เฉยๆอยู่ แต่ปีใหม่นี้จะเป็นงานที่ท่านทำแล้วได้ประโยชน์ จะส่งผลดีกับท่านโดยตรง โดยเฉพาะกับการเงินของท่าน และจะเป็นงานที่ทำเงินก้อนใหญ่เข้ามามากที่สุดในปีใหม่นี้ ต่อไปคือชาวราศีเมถุน สำหรับชาวราศีเมถุนนั้น ท่านจะมีโชคจากผู้ใหญ่หรือบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ เจียดเวลาอันมีค่าไปขอคำปรึกษาจากท่านนะครับ จะเป็นประโยชน์มากกับชาวราศีเมถุน โดยเฉพาะกับการงานการเงินของท่านในปีใหม่นี้ จะเป็นปีที่ตัวเลขเงินฝากของท่านเติบโตแบบก้าวกระโดด ต่อไปคือชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์นั้น ข่าวดีของท่านก็คือ ท่านไม่ต้องไปดูที่ไหนอื่นไกลเลย เพราะโชคของท่านในปีใหม่นี้มาจากคนรัก จากคนรู้ใจที่อยู่ใกล้ชิดตัวท่านนั่นแหละจะให้โชค ถ้าท่านทำงานร่วมกัน คนรักจะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนที่สำคัญ แต่ถ้าหากท่านทำงานไม่เหมือนกัน ต่างคนต่างทำ ท่านก็จะได้คำแนะนำที่ดีจากคนรัก ที่จะส่งผลดีกับการงานการเงินของท่านในปีใหม่นี้ท่านเป็นคนโชคดีที่มีคนรักให้โชค และปีใหม่นี้ท่านจะได้ทั้งเงินและความสุข ส่วนท่านที่เป็นชาวราศีธนูนั้น ท่านเองก็มีโชค มีแสงสว่างที่ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือ หากท่านล่วงลับไปแล้ว ให้หลับตานึกถึงตั้งจิตอธิษฐานถึงท่าน ชาวราศีธนูจะได้สติกลับมา จะเป็นทางสว่างให้กับการทำงานของท่านหากครูอาจารย์ของท่านยังมีชีวิตอยู่ การแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เรา ให้มีวิชาทำมาหาเลี้ยงชีพนี้ เป็นเรื่องที่น่ายกย่องอยู่แล้ว ท่านก็จะพบว่าการงานการเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเพิ่มพูนออกดอกออกผลมากที่สุด จากการปฏิบัติตัวเป็นลูกศิษย์ที่ไม่คิดลืมครู สุดท้ายคือราศีพฤษภที่ท่านทั้งหลายควรพิจารณาก็คือโชคที่มาจากทางไกลให้พิจารณาไว้ก่อน ถ้าท่านมีโอกาสย้ายสาขาไปอยู่ที่อื่นแดนไกลให้คว้าโอกาสนี้ไว้ หรือท่านที่มีญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกล แนะนำหรือชักชวนให้ท่านไปทำมาหากินในถิ่นที่ต้องออกไปไกลกว่าที่เก่า นี่เป็นโอกาสและความก้าวหน้าใหม่ของท่านในปีนี้ หรือแค่ได้ยินข่าวว่าที่นู่นมีความน่าสนใจที่เกี่ยวกับการงานของท่าน นี่ก็เป็นโอกาสเช่นกันแต่สำหรับท่านที่ไม่มีทั้งญาติพี่น้องไม่มีเพื่อนฝูงอยู่ทางไกลเลย ก็ขอให้ท่านหาเวลาออกเดินทางไปแสวงหาโชคด้วยตนเองเลยนะครับ ช่วงเวลาดีของท่านมาถึงแล้ว และทั้งห้าราศีที่อาจารย์ได้กล่าวมานั้นก็ล้วนเป็นกลุ่มราศีที่มีโชคทางการเงินในปีใหม่นี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านกันทั่วหน้าเลยนะครับส่วนโชคของท่านจะได้มามากหรือน้อยก็จะขึ้นอยู่กับหน้าที่การงานของแต่ละท่านเลยนะครับส่วนท่านที่เป็นคนราศีอื่นที่ในคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้กล่าวถึงก็ขอให้ท่านอดใจรอสักนิดนะครับเพราะท่านเองก็จะมีข่าวดีในปีใหม่นี้กับเขาอย่างแน่นอนด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม